Intestine insert snack.
แน่เป็นไงล่ะเป๊ะไหมเป๊ะไหม
ขนมน้ำดอกไม้
เออชัดเลยฮะ เอาภาษาอังกฤษสิยูจะ
โอ้ภาษาอังกฤษโอ้ลืมตัว
ไหนว่าสิบอทิ้งกัน
นายว่าสิมีกันและกัน
The Beatles ร้องลูกทุ่ง
แล้วเทคนิคของพี่เกรกที่ว่านี่คือเทคนิคอะไรคะ
Stop saying the T sounds หรือว่าไม่ต้องออกเสียงตัว T ทุกคำพูดได้แล้วก็เหมือนเจ้าของภาษาแท้ true ครับ
นางเงือกน้อย
นางเงือกน้อย
ฉันบนตบฉันหลังตบหน้าตบหลังตบพร้อมพร้อมกันปากกระเป๋ายิงชุบปากกระเป๋ายิงชุบ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครั
Hey,
บ
what?
โอ้โห อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยแหม วันนี้อยากจะชวนทุกคนมาเล่นเกมพอดีเลยครับ
โอ้ยก็ดีนะบอลเนี่ยเรากับชมพู่กำลังหาอะไรทำพอดีเบื่อ Do you wanna play a game with us, Raph?
That's a great idea. I would love to.
ว่าแต่เล่นยังไงเหรอคะ
เกมนี้เราจะเล่นเป็นเกมใบ้คำกัน โดยโจทย์เนี่ยจะเป็นคำศัพท์สมัยใหม่ที่เป็นภาษาไทย แต่ว่าจะต้องใบ้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น
แต่เราไม่ค่อยชอบใช้ศัพท์สมัยใหม่เลยอะค่ะ นักภาษาศาสตร์เขาบอกว่ามันไม่เป็นสรณะ เพราะว่าอายุการใช้งานเนี่ยมันสั้น ใช้แป๊บเดียวเนี่ยก็เชยแล้วค่ะ
โอ้โห ถ้าอย่างเงี้ยสนุกแน่นอนเลยถ้ามีคนแบบนี้มาเล่นกับเราฮะ งั้นเดี๋ยวเราแบ่งทีมกันก่อนว่าใครจะอยู่กับใครใช่ปะงั้นเดี๋ยวเราอยู่กับพี่ลาฟแล้วก็ชมพู่กับจูนอยู่ด้วยกัน
โอเค โอเคได้ได้
Okay.
งั้นเดี๋ยวพวกเราเริ่มก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมเป็นคนใบ้พี่ลาฟเป็นคนทาย อยากให้เลือกคำก่อนเลยว่าอยากได้คำไหน
Let's get started. ทีมเรานะ
ชนะแน่นอนพี่ลาฟ
โอเค
ได้ละได้ละได้ละเอาคำนี้ดีกว่า
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่ะ hold it.
One, two, three. ติงติง
โอ้โหคำนี้body body
Body อ๋อ ร่างกาย
ก็ไม่ผิดนะแต่ยังไม่ใช่ <laughs> มอ body อะมอ
More body อ๋อตัวหรือเปล่าฮะ
ถูกครับอุ้ย
โอเค อ๋อโอเค
เก่งมากแต่พยางค์หลังว่าไงดีอะแบบ straight straight
Stretch
straight
stretch โอ้ยืด
ไม่ใช่เวลาไม่ใช่your ear don't hear anything
หูดับ
ไม่ใช่ครับ
หูหนวก
ไม่ใช่ครับyour ear don't hear anything
บอลก็พูดดังๆนะไม่ได้ยินอยู่แล้วรู้อยู่ใช่ไหมก็หูตึงฮะ
ถูกครับพี่ลามีคำว่าตึงทีนี้เอามารวมกัน
อ๋อตึงตัว
โอ้ยสลับปึ๊บ
อ๋อตัวตึง
ถูกเลย
โอ้โห
Whoa.
สุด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 เอาไปเลย1คะแนน
เก่งมากพี่รับ อ่า
Yeah.
มางั้นเดี๋ยวดูตาของทีมเราบ้างพร้อมไหมชมพู่
Okay.
ไม่พร้อมค่ะ
เออ
คำเมื่อกี้เนี่ยตัวตึงคืออะไรอะคะ
ตัวตึงก็เหมือนแบบว่าเป็นตัวแสบอะไรเงี้ยแบบเก่งแบบตัวตึงเลยอย่างพี่รักเก่งมากก็แบบตัวตึงอ่า
เดี๋ยวลองเล่นดูไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกมา
อืม เดี๋ยวเลือกคำให้ก่อนอันนี้
โอ้โห โอเค โอเค
โอเคโอเค
Good luck.
อุ้ยคุณละ อ๋อโอ้ยคำง่ายจะตาย Star gooseberry.
มะยม
So close, so close. Just the last word.
ยม
ถูกต้องชมพู่เย้
What? โหเร็วมาก
นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ยากเนี่ยเก่งมาก
ง่ายไปหรือเปล่า
ว่าแต่คำว่ายมนี่แปลว่าอะไรอะคะ
โอ้โหชมพู่ไม่เคยได้ยินคำนี้จริงๆหรอเขาฮิตมากเลยนะ
เออยมคำเดียวเนี่ยไม่เคยได้ยินค่ะเคยได้ยินแต่รักยมเป็นเครื่องรางของขลัง
คือยมอ่ะมันแปลว่าเหนื่อย ยม means tired, like, oh, I've been doing chores all day, I'm so tired แบบเหนื่อยมากเพลียมาก
อ๋อ
อืม
ยมมากเลยแกอย่าง
อืม
เออ
นี้
เออไม่ใช่แล้วค่ะ
โอ้ยคุณชมพู่ครับมันเป็นศัพท์สมัยใหม่ไงครับเข้าใจไหมครับเนี่ย
อ๋อเราพอเข้าใจแล้วค่ะ แต่ว่ามันสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษแบบนั้นไม่ได้นะคะคือพี่ราฟจะงงเอาเพราะว่ามันผิดหลักหมดเลย
Yeah, that's right. I'm a little confused. The other day, I told my friend, I feel so yom. He had no idea what I was saying. ยมที่แปลว่าเหนื่อย In English, we can say, I'm spent.
I'm spent.
I'm spent.
I'm pooped.
I'm pooped.
I'm pooped.
I'm beat.
I'm beat.
I'm beat.
I'm tired.
I'm tired.
I'm tired.
Yeah, like that.
ส่วนคำว่าตัวตึงเนี่ยก็ไม่ใช่ body stretch อะไรนั่นนะคะ
อืมอ่าตัวแสบ Like the best in the group. In English, we say outstanding.
อืม Outstanding.
Outstanding.
The best.
The best.
The best. ถ้าอย่างนี้ผมมีคำหนึ่งที่อยากรู้เหมือนกันครับอย่างคำว่าใจฟู
ใจฟู
ใจฟูคำนี้เนี่ยแค่ฟังแล้วก็ขัดใจเลยนะคะ
ฮะ
คนเรามันจะใจฟูได้ยังไงอะคะต้องไปหาหมอเนี่ยหัวใจโต
โอ้ย
ไม่ใช่
จริงด้วย
ใจฟูมันก็แปลว่า ดีใจหรือว่าประทับใจมาก
อ๋อดีใจประทับใจใจฟู In English we say I feel bubbly.
I feel bubbly.
I feel bubbly
Yeah.
และอย่างนี้มีคำหนึ่งที่อยากรู้เหมือนกันครับอย่างคำว่าปล่อยจอย
ปล่อยจอย
Oh, boy joy, I've heard this one before. I think we say let it be.
Let it be.
Let it be.
Let it go.
Let it go.
Let it go.
Mm-hmm.
เดี๋ยวนะคะทุกคน
โอ้ยจะขัดอะไรอีกครับเนี่ยแหม
ชมพู่ปล่อยจอยบ้าง
เออมาเล่นเกมเอาสนุกสนุกแหมจะจริงจังอะไรตลอดเวลาครับเนี่ยปล่อยจอยอ่ะ
อืม
ปล่อยจอย
เออ
แล้วใครเล่นแทนนะคะ แพ้นะคะ
อืม
อย่างเงี้ยเราใช้มือขวาปล่อย
Have you seen Wang?
No, I haven't. Where is he? Huh.
I don't know too.
Oh, maybe he has a concert.
สวัสดีครับมาแล้วครับทุกคนนี่ไม่ธรรมดาด้วย
Ah. Hey.
ร้านเราไม่ได้มีแค่เครื่องดื่มแล้วนะครับมีขนมมาด้วยนี่
Okay. Hey.
ไหนคะโอ้มีเมนูอะไรบ้างเนี่ยกำลังอยากกินขนมอยู่พอดีเลย
โอ้น่ากิน
นี่ได้เลยครับดูตามเมนูได้เลยครับคุณลูกค้าครับ
Intestine insert snack
อี
ขนมใส่ไส้
My snack
ขนมชั้น
เอาขนมชั้นแล้วเอามาขายทำไมอะคะGold pick up
ทองหยิบ
Gold drop down
ทองหยอดแน่เป็นไงล่ะเป๊ะไหมเป๊ะไหม golden ก็ทองหยิบก็ pick up หยอดก็
อืม
drop down นี่
โอ้ water flower sweets
ขนมน้ำดอกไม้นี่
Too accurate but not right.
ถูกต้องที่สุดเลยนะครับเนี่ยสำเนียงอังกฤษใช้ได้เลยเนี่ย too accurate ถูกทุกอันเลยใช่ไหมล่ะ
อืม
ถูกที่ไหนล่ะ Too accurate เนี่ยมันแปลว่าตรงเกินไป ผิดหมดเลยเนี่ย ผิดตั้งแต่ข้อแรกแล้ว
หวังมันเป๊ะเกินไปนะครับ เช่นคำว่า intestine insert snack รู้ไหมคำนี้แปลว่า ขนมลำไส้อุ้ยไม่น่ากินเลยนะครับ นั้นใช้คำนี้ดีกว่านะครับ steamed flour
Steamed flour
Steamed flour
with coconut
with coconut
with coconut
filling
filling.
filling
คำสุดท้าย filling นี่แปลว่าไส้ขนมหรือว่าไส้เค้กก็ได้ครับ
โอ้
แล้วขนมชั้นเนี่ยนะ
โอ้โห
ก็ไม่ใช่ไม้ snack อะไรของแกเนี่ย
ก็ขนมชั้นไง
คำจริงก็คือ Thai layered dessert
Thai layered dessert และถ้าเป็นทองหยิบอะนะ
Thai layered dessert
ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะ gold pick up อะไรเนี่ยหวังไม่ใช่
อ่ะพอหยิบไง pick up
ทองหยิบอะคือ pinch gold egg yolk
อ่า
pinch go egg yolk
ทองหยิบ
อ่า
ทองหยิบ
ส่วนทองหยอดก็คือ Golden Drop Egg ค่ะ
Golden drop egg โอ้ว่าแต่แล้วขนมน้ำดอกไม้ล่ะพูดว่าอะไรในภาษาอังกฤษ
egg โอ้ไม่ยากเลยนะครับ ขนมน้ำดอกไม้
เออชัดเลยฮะเอาภาษาอังกฤษสิยู
โอ้ภาษาอังกฤษโอ้โหลืมตัว นั้นเป็นขนมน้ำดอกไม้
โอ้ยออกเสียงยากเลยฮะเอาภาษาอังกฤษสิครับจะพูดขนมน้ำดอกไม้ซ้ำทำไม
โอ้โห ขนมน้ำดอกไม้ This word can be directly transliterated. You don't have to change anything.
อืมคำเนี้ยไม่ต้องแปล ใช้คำทับศัพท์ไปได้เลย ขนมน้ำดอกไม้อย่างนี้ไง
อ๋อเข้าใจแล้วครับ I know
เออ
โอเค
OK
เออแต่
ผิดหมดเลย
ใช่
ป้ายก็ผิด
ใช่ ฉันว่านะ ป้ายที่แกทำมาเนี่ย อาจจะต้องทำใหม่หมดเลยแหละหวัง
เสียดายขนมมาอุตส่าห์ทำมาแล้วอร่อยด้วยงั้นช่วยอุดหนุนหน่อยได้ไหมครับจะได้หาเงินไปทำป้ายใหม่จะได้ถูกต้องครับ
อืมเ
โอ้
คุณลูกค้าครับ
บล เย็นนี้ไปไหนต่อเหรอ
นี่ไปเดินเล่นกันไหม
ขายของอยู่
Oh, gring. Oh, sorry.
เอ้ย
Mom, hello?
ขนมปังแล้ว
เราอะอยากไปสวน
Yes, I'm having some Thai snacks. Uh-huh.
เบลอยาก
Good morning.
Good morning teacher.
Good morning, teacher. Hello, everyone.
คุณครูครับ
Yeah, ครับ
คุณครูครับ
ครับ
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ
Oh, please, you can ask me any question.
นาฬิกาข้อมือของครูเนี่ยไม่เล็กไปหน่อยเหรอครับ
Oh, really? You think my watch is too small? Huh?
โอ้ยผมประชดครับครูโอ้ยใหญ่อย่างกับกัปตันอเมริกาเดินเข้ามา
Oh. <laughs> Well, today we're going to learn about periods of time. Tick tock, tick tock. I will move the hands and you tell me what time it is. Okay, do you understand?
I know OK.
Okay, the first time is 6 a.m. Yes.
ดอนครับ
Dawn. And what time is dawn?
รุ่งอรุณค่ะ
Well done. Great job. Okay, our next time is 8 a.m. 9.
เวลาวัวไม่ขยับครับ
Huh? What?
อะไรครับนายเวลาวัวไม่ขยับ
วัวไม่ขยับก็ morning ไงครับฮะโอ้โหเป็นไงตัวลอยเลยตัวลอย
คิดได้ไงอ่ะ
จีเนียสปะล่ะ
And our next time, 5 p.m. Yes.
Dusk พลบค่ำครับ
Very good. You can also call it twilight.
นี่ถามรู้ป่ะเวลาพลบค่ำนี่เขาห้ามนอนนะ
Why not?
เขาบอกว่าเป็นเวลาผีตากผ้าอ้อม
<gasps> Is that true? I have goosebumps. Look.
ขอคุณโจอี้เข้าห้องน้ำก่อนได้นะ
อุ้ยจะบ้าเหรอทามเขาไม่ได้อยากเข้าห้องน้ำแค่ตกใจไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
ใช่แล้วครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับ คือยายผมเคยเล่าให้ฟังว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ผีตายทั้งกลมเนี่ยจะออกมาซักผ้าแล้วก็ตากผ้าอ้อมลูกของตัวเอง
Well, what are you talking about? I want to talk too.
Nothing.
Okay, welcome back. And the next time is 6 p.m. ค่อยสาย
Evening ช่วงเย็นค่ะ
โอ้เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้ออกเสียงว่าไงนะ
Evening.
Evening ก็ E V E N อ่านว่า even ใช่ไหมเติม ing ing ก็เป็น evening ไงครับ
What did you learn with?
น่ะ with teacher Joey ไงครับ
ผมเองครับ
เฮ้ยหยอกเล่นนะครับ
Oh, I never taught you that. It's evening.
Evening.
Yes.
ไม่ใช่ evening
Oh, and the next time is 11 p.m. 9.
กลางคืนครับ night ครับ แล้วครูรู้ไหมครับ กลางคืนถ้าโดนทิ้งจะเป็นยังไงครับ
Oh, I don't know.
เดี๋ยวครูลองฟังนะครับกลางคืนโดนทิ้งก็จะเป็น
Okay.
night
ไหน
ไหน
night night วัดซีบอทิมกัน
ไหนว่าสิมีกันและกัน
The Beatles ร้องลูกทุ่ง
หัวใจจะวาย
Nine. Be careful, or you'll clean the room.
โอ้ยไม่เอาครับ ขอโทษครับครู
And the last time, 12 a.m. Good go.
Midnight เที่ยงคืนครับ
Ah, very good. Midnight.
โอ้โห ถ้า midnight นี่อยู่ไม่ได้แล้วต้องรีบไปแล้ว
Where are you going in such a hurry?
ก็ midnight มันชอบเซลล์ไงครับ ไม่เคยได้ยินหรอครับ midnight sale ต้องรีบไปช้อปปิ้งแล้วครับ
Oh, midnight sale. กริ๊ง
ฮะ
Midnight sale. Well, I must be going.
อ้าว
Class is dismissed. I'm going to the midnight sale to buy some running shoes. Oh, class dismissed.
โอ้
Bye.
โอ้ขาช็อปด้วย
ครูครับ ฝากคิวด้วยครับ
เอ้ย
Hello,
Hello, welcome to
welcome
Welcome to Gag Talk.
Gag Talk. โอเค วันนี้นะครับจะให้น้องๆตั้งใจดูนะครับ เพราะวันนี้มาสอนเทคนิคในการออกเสียงภาษาอังกฤษ พูดได้แล้วก็เหมือนเจ้าของภาษาแท้ true ครับ
โอ้ดีเลยค่ะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นประโยชน์ต่อตัวน้องๆนะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็จะได้เอาไปใช้กันด้วย แล้วเทคนิคของพี่เกรกที่ว่านี่คือเทคนิคอะไรคะ
Stop saying the T sounds หรือว่าไม่ต้องออกเสียงตัว T ทุกคำ เจ้าของภาษาไม่ได้ออกเสียง t ชัดๆเลยนะครับ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู The first one คำว่าอะไรครับ
อ่า อันนี้ก็รู้
Identify.
identify
คำนี้นะ identify
Identify.
Identify.
identify
ได้ยินเสียงนิดเดียวเองหรือไม่ได้ยินเลย
identify จริงเหรอ
identify
ไหนลองสิครับ
Identify.
นี่ถูกแล้ว
Identify.
โอ้โห ชาวต่างชาติมากเลยนะครับ
ว้าว
คำนี้แปลว่าอะไรครับพี่เกรก
คำนี้แปลว่าแยกแยะก็ได้นะครับ
แยกแยะ
identify
identify
Identify ครับ
โอเค
ไหน
คำต่อไปครับ
คำต่อไปครับ
มีคำไหนอีกคะ
นี่
โอ้
คำที่แปลว่าภูเขา
ภูเขาอันนี้เราก็เรียนมาตั้งแต่เด็ก
ภูเขา
Mountain.
เออ mountain
Mountain mountain mountain
น่ารักดีนะ mountain mountain แต่จริงๆแล้วไม่ต้องออกเสียงตัว
เออ
T ก็กลายเป็น
เหรอ
mountain
mountain
ฮะ
ฮะ
mountain
mountain
mountain เฮ้ยฟังดูมันแปลกนะ
มันฟังดูแปลกๆ ใช่ไหมครับ ไม่ได้ออกเสียงว่า mountain
เหรอ
mountain
mountain
อาจจะตัดทิ้งเสียงนิดนึง mountain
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 อ๋อโอเคคำต่อไป
โอเค คำต่อไปครับคำที่แปลว่า 20
โอ้ยอันนี้ใครๆก็รู้
Twenty.
เออ 20 นี่
20
Twenty.
20 ก็ได้นะครับพี่ต่อไว้ไงครับมีตัว
20 มันต้อง
T สองตัว
เออแล้วมันตัดทีไหนทีหน้าหรือทีหลัง
อ่ะลองดูครับ
Twenty.
20
เฮ้ย
แปลกๆไม่
อ๋อ
20 20
Twenty.
โอ้เร็วอีกรอบหนึ่งครับ
20
Twenty.
ถูกต้อง
20.
เหรอ
20
I'm 20 years old.
โอ้
โอเค very good
โอเค คำต่อไป
Okay.
กำลังดีครับ
โอ
มีตัวทีห้ลายตัวเลยนี่
อันนี้เหมือนจะเป็น verb ช่องที่ 3 ของคำว่า
อืม
write
Write, wrote,
Write.
written
Written.
เราออกเสียง written ใช่ไหม
ถ้าอ่านตรงๆก็ writ
written อันนี้มันมี
Written.
hidden นิดนึงพี่เกรก W ก็ไม่ออกถูกไหม
ลองดูอ่านว่าอะไรอ่ะ
Written written
Written.
right
Written.
Written.
written
โอเคหรือเอานิดเดียว written
โอ้โหนิดจริง
Written
มีแต่นิดเดียว
ฮะ
written
ๆ written
Written.
แปลว่าเขียนเขียนไปแล้วใช่ไหมครับ
เขียนไปแล้วเป็นเรื่องอดีตครับ
อดีตโอเค
น่า
เอาแล้วครับ
มีอีกไหมคะ
มีสิคำสุดท้าย
โอ้ castle
castle
เฮ้ย มีเหรอ
ใช่เด็กๆนี้พี่อ่าน castle แต่ว่า
ถ้าเป็นเจ้าของภาษาก็ castle
Castle.
เอาตัว T ออกไป castle castle
อ๋อทีออกไปเลย
Castle
Castle.
แต่ละคำพอเราลองพูดแล้วนี่คือเหมือนเจ้าของภาษาอยู่นะเนี่ย
อืม
เนียนมากเลย
Castle
โอ้แบบนี้ก็พูดได้สบายเลยแบบเหมือนชาวต่างชาติเลยพลิ้วๆเออ
Mountain
งั้นเดี๋ยวลองบอกคำปุ๊บตอบเป็นภาษาอังกฤษแบบไม่มีทีปั๊บ
อ่า
โอเค
อย่างคำว่ามันฝรั่ง
โอเอล
โอ้
โอ้
เออ
มะเขือเทศ
โอเมลอ่า
อย่างคำว่าผลรวม
โอโอ
หมอฟัน
เดนอิส
โอ้ยพอเธอพอเธอ stop เลย
Wait a minute.
What are you guys saying?
นี่ ยังอีกคำหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยว
คำว่าอะไรครับ
คำว่าฟันก็พูดไปเลย
ฟัน
is
อ๋อ
อ๋อตัดทีทิ้ง
หรือ e
พอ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 
อีก็ได้
ก็ teacher บอกไม่มีทีนะ
ใช่ไหม
อ๋อทีที่ก็ลืมบอกว่าไม่ใช่ทุกค
อ๋อไม่ใช่
อ๋
ำถ้ามีคำ
อ๋อ
อ
ศัพท์ที่สะกดด้วยตัว T เป็นตัวอักษรตัวแรกหรือพยางค์แรกไม่ได้ตัดทิ้งเพราะมันจำเป็นเลยมะเขือเทศ
อืม
tomato
Tomato
Tomato.
มันฝรั่งก็ potato
potato
Potato.
แล้วฟันก็ teeth
ที่
teeth
Teeth.
หมอฟันก็ dentist
เอาต้องออกนะไม่ใช่
dentist
then is ไม่ได้นะ
dentist
Dennis
รู้สึกว่าคีย์หลักคือการรู้จัก stress ของมันนะคะ คือการเน้นก็คือถ้าพยางค์ไหนเนี่ยมันยังต้องเน้นอยู่อะเราก็จะต้องออกเสียงตัวทีอยู่ด
อ๋
ี
ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นคำศัพท์ที่มารวมเสียงอื่นด้วยมีตัวอักษรอื่นด้วย
อ
เช่น fasten your seatbelts ไม่ได้พูดว่า fasten your seatbelts
อ๋อ
คาดเข็มขัด
fasten
เหมือนอันนี้ listen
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 ไม่ได้ listen
จริงด้วย
เราไม่ออกเสียง listen เราออกเสียง
ใช่ครับ
ใช
listen
่
โอ้วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เทคนิคแบบนี้ใช้ได้หรือเปล่า
โอ้สุดยอดครับ I know okay
โอเค
ของผม
อ้าวอยากรู้
ก็พูดอยู่ทุกตอนเนี่ยมาแย่งพูดซะแล้วอยากเป็นมะดุยว่างั้นแหละ
อ๋อ โอเค ใช่ I know okay
นี่นะครับก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่รายการ I Know OK นำมาฝากกันนะครับสามารถมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษดีๆแบบนี้ได้ใหม่ที่ช่อง ALTV หมายเลข 4 เลยครับ
และก็อย่าลืมช่องทางโซเชียลต่างๆด้วยนะคะ ทั้ง Facebook IG TikTok แล้วก็ YouTube ค่ะ
วันนี้นะครับฟังคำไหนไม่ทันออกเสียงคำไหนไม่ได้ลองไปดูย้อนหลังนะครับฝึกกันเยอะๆนะ
That's right, but that's all the time for today. So fasten your seatbelts, listen carefully, and see you again next time. So long.
บ๊ายบาย
And then,
โอ้ผิดคำค่ะ มันเลื่อน
oh,
Here.
okay.
Here we go.
มา
ปึ๊บ เป็นอะไร
มันเป็นเรื่องของผีตากผีอะไร เออ นี่ก็เข้ามาเร็วเกิน
อยากรู้เทคนิคแบบนี้ใช้ได้หรือเปล่า
I know OK
ของผม
โอ้ผมก็พูดอยู่ทุกตอน
ไม่ใช่ตาม
ใช่มันมุก
ตามมุกเขา